สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับรอทงรอท่าครับเอาก็เป็นตะเมื่อยแท้เนี่ย สบายดีอยู่บ่คือเป็นตะเมื่อยแท้ <laughs> ปาดก็มีแต่วนเกี่ยวเข่าแต่มาบาดนี่ สวัสดีครับพี่น้องครับมาหอดทงหน้าจาดร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ เพิ่นกำลังเกี่ยวเข่า กันสนั่นเลยจาดร้อยสิบตึกแหครับพี่น้องหลังจากที่ พากันไปติดป้ายหลอยแคมป์แล้วนั่นแบกแหไปแล้วครับสรจาด พระล่าครับพ่อใหญ่ต้นไปแล้วครับพี่น้อง ไปไปตึกแหน้ำกันคำแล้วพี่น้องเดี๋ยวเสียงสิเบิดก่อน แล้วล่ะบ่เกี่ยวเขาอ่ะ อุ้ยเห็นแต่หลังขี้มิมขี้มิมอยู่หุ่น ไปไปตึกแหตึกแห <laughs> ไปพี่น้องไปเบิ้งป่าครับบัดนี้ไปตึกแหน้ำกันพี่น้องครับน่าจัดร้อยครับพี่น้องไปลุยลุย โอ้น้ำโตนดีขนาดเลยไม่ปลาขวานวะเนี่ย โอ้มีหอดด่างเขียวพ่อม มาพี่น้องมาลัดทงหน้ามาลวดมานี่ เอารถใหญ่จอดไปพุ่นครับพี่น้องครับ <laughs> ยางลัดทงมาพี่น้องมานี่ ลัดทงมาตึกแหครับพี่น้อง มาเอาปลาเมื่อกินครับทีมงานติดป้ายหลอยแคมป์มานี่นะครับ มาทั้งหลังเถียงเวลาพี่น้องเอ้ย สวัสดีทุ่งนาจานร้อย ใส่แล้วเนาะทางขึ้นข่อยเนาะมาได้เนาะ คือหกแท้ เออ เขาได้ป่ะนี่ โอ้รอดน้ำบักจับมาพี่น้องเอ้ย เบิ่งหัวเบิ่งสวน น้ำโอ้ต้นมักมีข่อยโอเคแล้วตัวนี้ เสียดายมาทำความสะอาดหนองป่านะพี่น้องเอ้ย มาหอดหลังเถียงแล้วครับ พอใช่ต้นเราสิเป็นคนวาน พระล่าครับบ่ได้เกลือแม่นบ่นี่ บ่มีอันบ่มีกุญแจเถียงกุญแจเถียงน้ำบ่าวอึง นี่ครับพี่น้องเถียงนาน้อย นี่เรางานจัดอยู่เนี่ยพี่น้องเอ้ยวันที่หาท่านว่าเฮา นะครับ กินปลาหน้องนี่แหละพี่น้อง แล้วก็กลางเต็นท์น้ำทงหน้าเฮ้อวาดเราทั้งนั้น เออสิเล่นน้ำบ่พ่อ สิลงเล่นน้ำดิ
ไม่ซ้อมไหมแม่
เฮ้อวานละคือเอิ้นเขามาบัด วานลงไปแล้วมาแบบไม่ถือปลาใหญ่แน่นั่น
ไงได้
ปื๊ดถือปลาใหญ่แล้วพ่อเอ้ย
กูถอดลายเนี่ยท่านถอดเติบพร้อม
สวดโหลดว่าหันเพื่อนเฮ็ดเอามาบูปลามาก่อน
โอ้โห
ถือว่าพ่อ
แฮนเพื่อนเพื่อนเว้ย
ถือปลาข้อใหญ่ดิ นี่แหละครับพี่น้องมืองานเขามากินปลาหนองนี่แหละครับ พอจะต้นละวานลงไปแล้วเอื้อนสอมาแล้วว่าสอมาสอมาสั่น ใบตะไคร้ก็สิให้ทีมงานมาตัดครับพี่น้องนะครับตัดใบตะไคร้ออกให้มันเป็นต่อนะครับจังสิงาม นะครับส่วนทำเลกะ สีมาบูรณะเอาไว้ให้พี่น้องมากางเต็นท์กันเวทีกะสิลงทั้งพุ่นนะครับเวที เครื่องเสียงลงทั้งพุ่นฟืนไฟก็สิย้ายน้ำทางนะครับพี่น้อง เสน่ห์ละมิดเป็น สวนสนุกไปเลยนะครับ มาสอมาว่าสันว่า วานลงไปแล้วเอื่นเขามา <laughs> พลาสอบมาพี่ ขึ้นแจนี่ละ มาพี่น้องมาเบิ่งป่าน้ำกันครับพี่น้องครับบัดเนี่ย พอต้นเป็นคนวานครับบ่ได้เกลือหัวอาหารนี่นี่ วานลงไปเลยเฮ้ยผู้ใดมาใส่เบ็ดนั่น เอ้า
เขาใส่เบ็ดกบ
โอ้เบ็ดกบบ่แนวนี่
เบ็ดกบ
สี่เกก็ได้ระวังกอขาเด้อ เนี่ยเอาขึ้นมาสิบ่กอคนซะที เอามาใส่เบ็ดกบจะได้คือใส่
แนวนี้แล้วมันโดดใส่รถได้
เออกบปล่อยไปกินปลาแล้วเนาะ เห็นบ่
ถ้าเอาตีนมันไม่กูโลด
อืม ไม่ประตูนห้าวเลย
ค่อยๆดึง
ค่อยๆเด้อ เบิ่งพี่น้องครับเฮาบ่ได้ว่านหัวอาหารแต่ว่าว่านแหเลยนะครับ ประตูนว่านแหสวดลงไปเลยพี่น้องเอ้ย
นั่นละ
อืมเอาจอมมาเลย เออมันซ่ากู้เพชรเนี่ยโอ้ยข่อยย่านขอขามึงเจ้า แขกไปไทยมาหลายๆว่ามาขอขาก็เจ้าเม็ด แบบบ้านๆอีสานเลยพี่น้องเอ้ย
นี่กระสอบอยู่แคบมือ
โอ้
ออกเบิดเลยจัก
โอ้แสดงว่าน้ำลงหลายเติบเนาะ
ลงหลายเติบ แห่ที่เห็นหมดอยู่นะ
โอ้ปลาตะเพียนตัวนั้น โอ้ อื้อเต้นออกสนั่นพี่น้องเอ้ย แม่ถือแม่ใหญ่ตัวน่ะพ่อ ข่อยว่าแล้วปลาใหญ่ข่อยมีอีหลีอ่ะ
เอาอยู่บ่
เอาขึ้นมาพ่อเอาขึ้นมา เอาขึ้นมานี่ใส่ขาเจ้านี่ แม่พี่น้องเอ้ยเอ้ยบักเอฟเลย เนี่ยปลาใหญ่ข่อยยังอีหลีอ่ะข่อยว่ามันไปใส่ว่าเห็นอีหลีอ่ะ ปล่อยบ่พอเรือเมื่อหลับ
แล้วแต่
เอาเมื่อรวดสนะเนาะ เอาเอาเลยสัน
มาสอนมาห่วย
เนี่ยตัวนี้เอาไปลาบครับพี่น้องครับเอาพอต้นจัดการ นี่ ปลาหน่อยยายติงว่าขอปิ้งจักสี่หาตัวได้เด้อว่าสันเอาไปเพิ่นน้ำให้พ่อใหญ่เอื้อน้ำ ไปปั่นพี่น้องน้ำ อืม อ้าวเก็บเลยห้าบาทนี่มาพี่น้องเอ้ยเก็บปลา โอ้ตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ว่าไหนมันซ่ามาถ่ายรูปเลยนะ พระมาถ่ายรูปเด้อตัวใหญ่นี่เด้อ แจ๋วขนาดเลยพี่น้องเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับนี่ มืองานพี่น้องจะได้กินปิ้งปลานี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่ามีปลาอยู่แล้วเต้นดอกๆอยู่ โอ้ยตัวนี้คือหน่อยแต่ปล่อยซะนั่น
ปล่อยตัวหน่อย
อืมตัวนึงอยู่ใต้สวบนี่ว่างั้นนั่น
ปล่อยบ่
เอาปิ้ง เอาใส่รถใส่รถเออ มันได้หน่อย รอบเดียวนึงเอาไปแจกพี่น้องน้ำเพิ่นจากปิ้งอยู่ก็มี ปลายังพอตัวนี้
ปะไหน
โอ้ใหญ่ไว้โน่ปะไหนนี่โน่ เอามาซ้ำปูมือนี่ไหม
เอาลงน้ำ
อืม
ไป
ปลาย่างหลายพี่น้องครับบ่ต้องห่วงครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ถามมาว่ามื้อกินปลาหน้าจานร้อยมื้อกลางเต็นท์สิมีปลากินบ่ว่าซั่นโอ้ยหลายพี่น้อง ขนาดบ่ทันได้ว่านหัวอาหารได้เนี่ยพอต้นว่านเลยนี่พี่น้องก็ยังได้บักหลายบาดนี้ครับ อืม ตัวใหญ่ๆเลยสุดคู่เลย อ่ะเก็บปลาก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศ ยามมื้อแลงน้ำกันพี่น้องครับพระล่ายางหาเก็บเบ็ดอยู่พุ่นน่ะ เด็กน้อยก็มาใส่เบ็ดกบครับพี่น้อง อย่ามันก่อขาคน พระล่าเลยไปหาเมียนเบ็ดให้พี่น้องเอ้ย
คุณไปเก็บ เป็นพวกออก
ซุ่มโบกนี่ก็สิได้ให้ทีมงานเฮาเครื่องตัดหญ้ามาตัดออกเบิดครับพี่น้องเพื่อถารองรับแฟนคลับ
มันตัวหน่อยเอา
เอฟ ซี พี่น้องเฮามาเยี่ยมมายามทงหน้าจัดร้อยนะครับพี่น้อง นะครับบรรยากาศกลางเต็นท์เลือกเอาเลยพี่น้องครับทงหน้ากว้างขวาง นะครับ ห้องน้ำห้องท่ามีครับมีรีสอร์ทหน่อยพร้อมของจันร้อยเฮ็ดไว้นะครับ สำหรับน้ำก็โยกเอาพี่น้องเอ้ย มีน้ำบาดาลโยกพร้อมนะครับแบบบ้านๆ แบบอีสานบ้านเฮาเลยนะครับสำหรับงานนี้ นะครับเวทีเครื่องเสียงนักดนตรีหมอร้องหมอลำนักร้องมาเบิดครับพี่น้อง ทีมงานมาซอยกันหลายนะครับ ผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว นะครับมามวนซืนกันนะครับมื้อนั้น วันเสาร์ที่ห้าธันวาคมนี้นะครับผมมาเจอเจอกันนะครับทุ่งนาจันหลอยนะครับพี่น้อง ใส่ตัวใหญ่ยกโชว์มันกระดาษกันนะให้พ่อต้นโชว์จักบาทกันนะตัวใหญ่นี่ไหม
ซอยเด้อล่ะ
เออเอาเอาเบิดก่อนสั่น ให้พี่น้องเบิ่งกันว่าปลาตัวใหญ่ มันมีปลาตัวใหญ่เอาไปลาบมื้อแลงว่าสั่น โอ้ยปลาตัวนี้คือแค่ตัวนี้
มันจะลงน้ำคือเขา
โอ้อยากลงน้ำตัวนั้น
เอาหลอดเด้อ
น้ำลงพี่น้องเอ้ย
กลับคืนบ่ได้หลอด หลอดไปเลย
อืมเอาหลอดไปเลย ช่วงนี้น้ำลงแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้ซ้ำนี่พอดีปีงเนาะพอเนาะ
อืม
เนี่ยครับพี่น้องครับ
สองสาม
โอ้อีกสามตัวมันตัวหัน สนุกปีงเลยซี่มันตัวหัน วานแบบว่าต้องเกลือหัวอาหารเลยบึ้มเลยนะครับ นั่นเอาตัวหน่อยปล่อยนะ ซ้ำปูมือหนึ่งหน่อยโอ้ยอันนี้หน่อยนึงเออเอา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 ตัวนั้นเอาเอา แน่แก้วเลยบัดนี้
ล้างมือละ
พ่อละบ่โอ้ยออกแล้ว
นี่
โอ้แท้ๆได้นี่
ตัวใหญ่เตะมันที่เลย
ส่งดงเลย เนี่ย ใส่บ่ปลาตัวใหญ่เฮา โอ้พี่น้องเอ้ย ปลาโถ ปลาในใหญ่ปลาในใหญ่ยกขึ้นใส่เอือกนี่ซื้อเอือกนี่พอเออเปลี่ยนลงมาจังซี่ให้มันเห็นตัวมันเออโอ้ยงามงามงามพี่น้องไปไหน แจ๋วบ่ มีอีหลีอ่ะปลาใหญ่ข่อย <laughs> เอาเรียบร้อยครับพี่น้องครับทั้งนั้นล่างเหีย ไปบาทเดียวขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย ว่าต้องห่วงย่านบ่มีปลากินมีแน่นอนครับพี่น้องครับมืองานรับรองว่า เป็นกระสอบสองกระสอบผลละไป นะครับ ทีมงานวิถีอีสาน เพิ่นว่า เพิ่นสิมาแต่เว้นนะครับมือนั่นนะครับมืองานนะครับเพิ่นสิมาตั้งแต่เช้าแต่บ่ายเลยนะครับ เพิ่นสิมา เอาปลามาเฮ็ดก้อยปลากินนะครับ มาถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบื้องทั้งพี่นะครับมือวัน งานนะครับโอ้เบ็ดจะขั้นมาซ่านี่
จังว่า
อ๋อบอกลายตัวนี่อันตรายแต่ว่า
สองสี่ แปดขั้น
ไป โอ้ทางนั้นกำลังขึ้นจากเกี่ยวเขาครับพี่น้องครับบรรยากาศเย็นร่มเย็นวีวีพี่น้องเอ๋ยนะครับน้ำจะลอยอาบได้เด้อผมเห็นว่าผมลงอาบแล้วคุณ นะครับน้ำใสติ่งลิงพี่น้องเอ๋ย นะครับ อาบได้ครับในหนองอาบได้ครับมุดปูดเลยนะครับ น้ำใสๆเย็นๆนะครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องกลางทุ่งไร่ทุ่งนานะครับโอ้ย แนมไปทุ่งนาเหลืองขจี สวยงามซะเหลือเกินนะครับ ต้นหมอกต้นไม้จานร้อยกับใหญ่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อตั้งแต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้ครับพี่น้อง นะครับกล้วยกับต้นหมอกใหญ่เลยครับบาดนี้เมื่อนั้นมาปลูกกับพะลา นะครับแตกหนอออกแล้วหลายกอแล้ว ต้นหมอกม่วงบางอย่างก็ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย งามเบิดนะครับ ขึ้นเด้อเกี่ยวเขาเท่านั้นขึ้นเด้อ <laughs> เอื้อนใส่พี่น้องทั้งปุ่นครับ ไป่ะบาดนี้เฮา กลับไปหารถเอาปลาไปฝากพี่น้อง นะครับตอนพี่ตอนน้องเพิ่นอยากกินปิ้งกินหยังน้ำ เมื่อนี้พากันมาติดป้ายเรียบร้อยก็เลยลวงมาเอาปลามากินแรงน้ำครับพี่น้องครับคำพอดีครับที่จะเป็นตกดิน ไป่ะเฮาบาดได้เดินทาง โอเคพี่น้องครับเดี๋ยววันที่ห้าจังไดกะอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมาพ้อกันกลางทุ่งนาจันลอยนะครับกับทีมงานนะครับผมนะมามวนมาซืนกันนะครับทีมงานวิถีอีสานมาแน่นอนนะครับเมื่อนั้นไปหากันแล้วนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับผมอ่ะคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับกลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องไปแล้วพี่น้องไปแล้วขอบคุณครับ จวดจวดจวด